ส่งงาน Ford Ranger เอ็ม ซี ครับ ตู้ฟาด สิบ นิ้วฮะ ดูความสูงตู้นะครับ นั่งสบายสบายเลยนะฮะ ความสูงแค่ สิบเอ็ด นิ้วฮะ ชุดนี้เป็นสี ดำส้มนะครับ เบสตึงเบสตึงกันหน่อยนะฮะ เอานาใส่หูฟังนะครับ ไฟในตู้เปลี่ยนสีเป็น อาร์ จี บี นะฮะ แผงหลัง หกหกสี่สี่ ครับ เลือกใช้ไฟ วงเล็กเป็นสี warm white วงใหญ่เป็นสี ice blue ฮะ Power ในระบบ สาม ตัวฮะ Power Amp ตัวที่หนึ่งฮะ เอ หนึ่ง นะฮะ เป็น Power Amp ตัวที่หนึ่ง ทำหน้าที่ขับแผงประตูฮะ แผงประตูเป็นแผงประตูครึ่งท่อนใหญ่ หกหกสี่สี่ ฮะ สีดำส้มนะฮะ สวยๆเลยนะครับ เสียงกลางคมชัดเครื่องเคาะสะอาดสะอ้านฮะ ชุดนี้งบประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ จบครบทุกอย่างเลยในเซตนี้นะฮะ ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมแล้วฮะ เล็ก warm white วงใหญ่ ice blue ฮะ สวยๆครับ Power Amp ในระบบมี สาม ตัวฮะ ตัวที่หนึ่งผ่านไปขับแผงประตูคู่หน้าฮะ ต่อมาดูฮะ วี อาร์ Pro สี่ Channel ตัวนี้นะครับ เป็น Power Amp ตัวที่สองนะครับ สติกเกอร์ เอ สอง ฮะ Power Amp ตัวที่สองขับแผงประตูหลังนะครับ หรือเรียกว่าแผงหลังนั่นเองนะฮะ แผงหลังทั้งเซตฮะ หกหกสี่สี่ ลำโพงทั้งหมด แปด ดอกฮะ Power วี อาร์ Pro ตัวนี้เอาอยู่ฮะ สำรองไฟด้วย คาร์ เอ็กซ์ ไฟร้อนๆเหลือๆฮะ หนึ่งล้านไมโครฮะ Power ตัวใหญ่ ห้าพันแปดจุดหนึ่ง ฮะ เอ สาม นะครับ ทำหน้าที่ขับซับ สิบ นิ้วฮะ ในตู้ฟาดฮะ โครงหล่อแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งห้าหก ครับ อิ่มๆเต็มๆไฟในตู้เปลี่ยนสีฮะ เน้นงานสวยเสียงดี คุ้มค่าราคาแน่นอนฮะ อย่างที่บอกสโลแกน งานสวยเสียงดีนะครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนฮะ ตัดจูนเก็บสายเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ สายเราเก็บให้เนียนๆแบบนี้ฮะ หางปลานี่เราบัดจีทุกจุดนะครับ ดูมีการเก็บนะครับ ด้วยท่อหดทุกจุดนะฮะ บัดจีทุก ใช้งานได้ยาวๆทนๆครับ ไม่หลุดง่ายนะฮะ สายสัญญาณเลือกใช้สัญญาณจากค่ายไฮลิงค์ฮะ เป็นสายสัญญาณคุณภาพดี มีมาตรฐานนะครับในงานติดตั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น power กระบะแอมเช่นกันครับ เราเก็บสายให้อย่างดีฮะ มีคนถามว่าเก็บสายยังไงครับ รีวิวการเก็บสายหน่อยนะครับ ลองดูนะฮะ งานเก็บสายของน้าแบบนี้เลยนะฮะ งานเข้าสายตัวคาปา งานเข้าสาย power class D ฮะ เรียบร้อยเลยนะครับ เห็นงานสวยๆฮะ มีมาตรฐานในงานติดตั้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกระบอกฟิวส์ด้านหน้าฮะ ทริปนี้เราแยกให้ดูเลยนะฮะสำหรับพี่น้องที่ เอาไปใช้งานนะครับ แล้วก็คำนึงถึงการซ่อมบำรุงนะฮะ เอ หนึ่ง นะครับ คุม power ใต้เบาะนะครับ ซึ่งมีรหัส เอ หนึ่ง เช่นกันนะครับ เอ สอง นะครับ ทั้งสองตัวนี้เป็น power สี่ channel เอ บี นะฮะ ใช้สายขนาด สิบ มิลนะครับ เอ สอง อยู่แผงหลังนะครับ เอ สาม power class D นะครับ สาย ยี่สิบ มิลนะฮะ ดูนะครับ กระบอกฟิวส์ที่ใช้ หนึ่ง ออก สอง จากไฮลิงค์นะฮะ ตัวนี้ฮะ เก็บสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกงูรัดนะครับ รัดด้วยท่อหดอีกชั้นหนึ่งนะครับ มาตรฐานเดียวกับ โรงงานผู้ผลิตนะฮะ ตู้ฟาดชุดนี้ไม่สูงนะฮะ นั่งสบายเลยฮะ เปิดไฟใช้งานได้เลยนะครับ มีสวิตช์ควบคุมนะครับ อยู่ตรงนี้ฮะ ตัวนี้ควบคุมไฟ ตัวนี้ควบคุมรีโมท เปิด power amp นะครับ Head Unit เป็นจอ Android ลูกค้ามีมานะครับ เบาเสียงผ่าน control พวงมาลัยเหมือนเดิมนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย Preamp เจ็ด band ฮะ ปิดไฟจะได้งานประมาณนี้ฮะ บางคนอยากเห็นตอนปิดไฟบ้างนะครับ เห็นแต่ตอนเปิดไฟนะฮะ เป็นไงครับ สีส้มดำนะครับ ดู มีอะไรจริงๆฮะ ยิ่งถ้าเราเก็บงานเช็ดสวยๆนะครับ เคลือบแว็กซ์ซะหน่อยฮะเข้ากับภายในจริงๆฮะภายในของคันนี้เป็นสีดำนะครับสังเกตดูนะฮะ พลาสติกนะเป็นสีดำนะครับเข้ากับหนังสีดำนะครับตัดด้วยสีส้มนะฮะ ลูกค้าใส่หุ้มพวงมาลัยเป็นสีส้มดำมาแล้วนะครับ ธีมภายในรถนี่เข้ากันจริงๆฮะ นี่ครับพอปิดไฟจะเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้าเปิดไฟก็อลังการงานสร้างครับ เล็ก warm white ใหญ่ ice blue ฮะ สีไฟที่ลูกค้า คอมเมนต์มานะฮะ อยากได้แบบนี้ฮะ นี่ครับเก็บงานเรียบร้อยฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีความสนใจที่จะติดตั้งนะครับชุดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะ สอบถามเพิ่มเติมนะครับในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับรวมถึง YouTube Studio ชื่อเดียวกันเลยครับ เราจัดให้ทุกชุดนะครับเน้นความสวยงามเน้นตามใจลูกค้าด้วยฮะ อยากได้หนังสีอะไรอยากได้ไฟแบบไหนบอกเราครับ ถ้าอยู่ในชุดประมาณนะครับอยู่ในชุดงบประมาณที่ทำได้เราทำให้เลยนะฮะ ลูกค้าต้องการไฟวิ่งนะครับก็จัดได้ครับ ต้องการกระบอกฟิวส์มีไฟ เพิ่มเติมในส่วนไหนบอกเราได้เลยฮะต้องการลำโพงหน้ากระจัง ต้องการให้ลำโพงด้านหน้านะครับ มีด้วยก็จัดได้ครับจัดได้ทุกงบประมาณฮะ ถ้าตามโปรโมชั่นก็อย่างที่น้าแจ้งไปนะครับ ใน inbox สำหรับทุกท่านที่สอบถามเข้ามานะฮะเราจะได้อะไรบ้างนะครับในงาน โปรโมชั่นที่เรามีให้นะครับ แต่ถ้าต้องการนอกเหนืองบประมาณบอกได้เลยครับคุยกันได้นะฮะ ดูไฟอิ่มๆจากคาปาคาเอ็กอีทีฮะ ด้านหน้า สิบสามจุดเก้า ด้านหลัง สิบสามจุดแปด นะฮะ ตึงๆกันไปครับเราเลือกใช้สายคุณภาพสูงนะครับเพื่อทำให้ ความต้านทานในสายน้อยที่สุดฮะเพื่อรีดพลังไฟนะครับให้ออกมาใช้งานได้เต็มที่ฮะ เช่นเดียวกับสายสัญญาณนะครับและสายลำโพงนะครับเราใช้สายคุณภาพดีนะฮะไม่ได้ใช้สายคุณภาพถูกๆนะฮะ สายเรายี่ห้อไฮลิงค์นะครับอันนี้แจ้งเลยนะฮะ มีตัวตนบริษัทใหญ่นะครับ อยู่มานานแล้วนะฮะ จัดให้นะครับโดยงบประมาณราคาประหยัดนะครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ น้าฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะกด Subscribe ไว้นะครับกดติดตามไว้มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะฮะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนฮะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ